มาดูข้อสิบนะครับเรื่องจำนวนเชิงซ้อน นะไม่ใช่ปานกลางครับต้องเรียกว่าง่ายนะออกสอบแบบนี้ต้องถือว่าง่ายนะครับสามสิบข้อควรจะผิดให้น้อยที่สุด นะใครอยากได้หมอในกรุงเทพเนี่ยนะ สามข้อสี่ข้อเต็มที่นะอย่าผิดเกินนี้ละนะครับผมเดี๋ยวจะมีปัญหา นะครับเอาอย่างนี้สมมุติพี่มี x กำลังสองลบ สอง x ลบ สามสิบห้าเท่ากับศูนย์ พี่พี่ลอกโจทย์ผิดเปล่าไม่ผิดไม่ผิดเดี๋ยวขออธิบายข้อนี้ก่อน โหพี่อันนี้มันง่ายใครก็ทำได้ เออเองดู จากโจทย์มาหาคำตอบ ถ้าเองเข้าใจวันนี้จากคำตอบย้อนไปหาโจทย์ เองเข้าใจป่ะ อ่าไม่เห็นยากพี่คำตอบเป็นเจ็ดก็มาจาก factor x ลบเจ็ด คำตอบเป็นลบห้าก็มาจาก factor x ลบด้วยลบห้า นั่นพี่ก็เอาสองวงเล็บคูณกันก็กลับไปได้โจทย์แล้ว อ๋อใช้ได้ใช้ได้อ้าวงั้นมาดูวันนี้ เขาบอกคำตอบของสมการนี้คือสามลบ i แล้วตามทฤษฎีของ z กับ z bar จำได้ปะ ทฤษฎีเขาบอกว่า สมการ พหุนาม ที่มีสัมประสิทธิ์ เป็นจำนวนจริง เน้นนะครับต้องเป็นต้องมีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงด้วยนะ ถ้า z อุ้ยถ้า z เป็นคำตอบ แล้ว z bar ต้องเป็นคำตอบด้วย เพราะฉะนั้นงานนี้ถ้าโจทย์บอกว่าสามลบ i เป็นคำตอบแปลว่าสามบวก i ต้องเป็นคำตอบด้วย ใช้แนวคิดเมื่อกี้ ถ้าคำตอบเป็นเจ็ดก็ต้องมาจาก factor x ลบเจ็ดงั้นถ้าทำถ้าคำตอบเป็นสามลบ i ก็ต้องมาจาก factor x ลบด้วยสามลบ i ถ้าคำตอบเป็นสามบวก i ก็ต้องมาจาก factor x ลบด้วยสามบวก i แล้วจับเท่ากับศูนย์ เห็นปะหลักการเหมือนตอนจำนวนจริงเลยเพียงแต่เปลี่ยนคำตอบ นะจากจำนวนจริงเป็นจำนวนเชิงซ้อนกระจายลบเข้าวงเล็บและจัดรูปใหม่นิดนึง นะ ให้มันเข้า pattern ของผลต่างกำลังสอง หน้าบวกหลังหน้าลบหลังก็เป็นหน้า กำลังสองลบ หลังกำลังสอง x กำลังสองลบ หก x บวกเก้าลบลบหนึ่งเท่ากับศูนย์จบ ได้ x กำลังสองลบ หก x บวกสิบเท่ากับศูนย์ นะอยากหาค่า a กับค่า b หนูก็ไปเทียบกับสมการ x กำลังสองบวก ax บวก b นะเทียบสัมประสิทธิ์กันหนูก็จะเห็นแล้วว่า a เป็นลบหกและ b เป็นสิบ นะครับ a เป็นลบหก b เป็นสิบ บวกกันก็ตอบสี่นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นแบบนี้ถือว่าง่ายมากอ่ะง่ายง่ายพอไม่ถึงขั้นง่ายมากนะเดี๋ยวบางคนบอกโอ้โหพี่มันก็ไม่ง่ายนะอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆอ่ะยอมยอมยอมผ่านไปข้อสิบ